สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฟิล์มกับฟิลแล้วก็
แม่เดือนค่ะ
พ่อถาครับ
จะมาเล่นเกม Lie Detector นะคะ เป็นเกมเหมือนว่าวางมือลงไปแล้วเขาจะช็อตใช่ไหมถ้าเราพูดไม่จริง
ค่ะ ช็อต ถ้าโกหกอ่า
จริงเหรอ
ห้ามโกหกเลยต้องพูดความจริงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
มันช็อตด้วยเหรอ
มันช็อตนะคะดูจากรูปแล้ว
เห็นไหม อ่า
เขาเรียกเครื่องอะไรนะ เครื่องจับโกหกนะครับ
จากคนโกหก
มันเป็นของเล่นไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว จะลองดูไหม
อ้าวได้สิ
อ่า
คนลุกเลยตอน
เขาเล่นยังไงพี่ฟิล์ม
วิธีการเล่นนะคะก็คือวางมือลงไปนะคะ แล้วกดปุ่มสีดำด้านหน้าตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ไปทีนึงแล้วก็พูดคำถาม แล้วก็ให้คนที่วางมือตอบนะคะ แล้วก็กดอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะสแกนนะคะว่าเป็นความจริงหรือว่า
เอามาลองเลยดีกว่า
อ้าว
เออเริ่มจากใครกัน
มันเป็นยังไงอ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนสินค้าชิ้นนี้มีที่ไหนเนี่ย
ฟิล์มฟิวช็อปค่ะ
มีที่เพจฟิล์มยูช็อปนะครับ
เราจะมาลองเล่นให้ดูเลยนะอ้าวลองดู
พ่อลงมา
มันไม่มีขา
สิเห็นไหมว่าสแกน
มันไม่ไม่เห็นมีมือเลยมันจะไปจับได้ไง
นี่มือ
นี่ไง
อ๋อ
ลอย
นี่ไง
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า
ต้องวางมือข้างนี้
มาอ้วนน้อย
มันใส่ถ่านด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ถ่านอีกก้อน อ๋อ ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ
ใส่ถ่านสามก้อน
ค่ะ
ใครจะลองก่อนเนี่ย
โอ้น้อยดีกว่าแม่
โอ้น้อย
เอาวิธีการเล่นเขาเล่นไงอะครับ
อ่ะ เปิดสวิตช์ก่อนค่ะอ่ะก็ฟิววางมือ
เปิดสวิตช์
เออน่าเอาเดียวกันนะ
<laughs> โอ้นายออกดิอ่ะ ใครออกก่อนโดนก่อนนะ
เย้
เอ้า ไม่ใช่ทีหลังเหรอ
โอ้น้อยออก โอ้น้อยออก เย่เออ
พอก็
อ่า
เอาเอาใครอะใครอะ
อ่าโอนะ
น้อยออก
ออก เอาฟิล์มคนสอง
คนที่สอง
ชุบชุบ
ชึบโอ้ยคนที่
เอ๊ะ
คนที่สามสี่
สาม
เอ้าแม่นึกว่าคนสุดท้ายไอ้เดี๋ยวหลงดีใจ
หนึ่งสองสามสี่
เอาครับเดี๋ยวพ่อนะจะมาลองคนแรกเลยนะครับมา
สี่
เล่นยังไงเล่นยังไงอ่ะหมุนอย่างงี้ก็ได้อ่ะมา
อ่าฟิล์มกับแม่นะคะ จะตั้งคำถามก่อนแล้วให้น้องฟิวคอยลุ้นนะคะ
ค่ะ
ว่าพ่อจะตอบเท็จหรือว่าตอบจริงค่ะ
พ่อไม่เคยโกหก
เอาเอาคำถามเลยดิแม่
จะถามพ่อว่า อาบน้ำตอนเช้าทุกวันหรือเปล่าคะ
อ้าว <laughs> ทำไมถามอย่างเงี้ย
ทุกวันนะคะ ทุกวันหรือเปล่า
เขารู้กันหมดเลยดิ ให้พ่อตอบใช่ไหมทุกวันหรือเปล่าทุกวันอ่ะทุกวันทุกวันพ่ออาบทุกวันโอ้โห
ใช่อ่า อ่าทุกวัน อ่าเปิดก่อน ทุกวันแน่ใจนะคะ
ทุกวันพ่ออาบทุกวัน
อ่าพ่อบอกทุกวันโอเค
อืม
กดที่ห้า
อันนี้มันสามารถช็อตนี่มันช็อตต่อเนื่องได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ้าว
ทุกวัน
เฮ้ยเครื่องพังแน่เลย
อาจจะแบบเครื่องอาจจะสแกนมือพ่อแล้วแบบแค่เข้าห้องน้ำทุกทุกเช้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
คือ พ่ออาบน้ำทุกวัน
ทุกวันเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
ทุกวัน เอาคนที่สองไปก่อนเลย
เครื่องเลย
อ้าว
เอ๊ะบางวันก็ไม่ค่อยอาบนะ
แต่แค่เข้าห้องน้ำเฉย
เออเข้าห้องน้ำเฉยๆเอาไม่เป็นไรเครื่องรู้กันโอเค
อ้าว โอเค ให้พ่อถามพี่ฟิล์ม ถามว่าอะไรคะ
พี่ฟิล์มเหรอพี่ฟิล์มมีแฟนหรือยังอ่า
ๆยังค่ะ
เดี๋ยวก่อนแน่พี่ฟิล์มมีแฟนหรือยังคะ
พี่ฟิล์มมีแฟนยัง
ยังค่ะโสด
อ้าวแน่ใจ
แน่ใจโสดนะคะ ดูนะคะจะช้อนพี่ฟิล์มหรือเปล่า
กดได้เลยนะกันดิ้น
ยังไม่มี
คุณชัดก่อน
อ้า วานลองเล่นกับแม่เหมือนกันแต่มันไม่ช็อตนะ
น่ะเมื่อกี้ช็อตเหรอ
ช็อต
แสดงว่ามีแฟนเฮ้ยฟิล์มโกหกพ่อเหรอ
อะไรอ่ะ ผิดเฉย
ไหนบอกว่าไม่มีไง
เอา
แต่เครื่องมันบอกมีอะช็อตอะ
เอาแล้วดูเอาน้ำเกือบไม่ไม่ค่อยทุกเช้านะแต่ก็ไม่โดนสงสัยมันสลับกัน
อะไร พ่อพ่ออาบพ่ออาบเครื่องมันบอกพ่อว่าอาบ
เอาหนูไม่มีแต่เครื่องบอกมีคืออะไร
อ้าวก็เครื่องมันชัดเจนไงเฮ้ยยังไงแล้วเนี่ย
ผิดจริง
ใคร อาตาต่อไป
อ่ะ
แม่อ่ะแม่อ่ะ
อ้าว
เย่จะดึงเลย
เราจะถามแล้วแม่คิดไว้ก่อนนะ
อ่ะให้พ่อถามแล้วกัน
ให้พ่อถามเหรอ
อืม
ได้แม่ชอบเหนียงหรือไม่ชอบเหนียง
แม่ชอบเหนียงหรือไม่ชอบเหนียง
เหนียงเหนียงแม่เนี่ยเหนียงเนี่ยเหนียงเหมือนน้องฟิวเนี่ย
อ่ะกดก่อน
แม่ชอบ
แม่แม่ไม่ชอบ
ฮะ
แม่ไม่ชอบเหนียง
แล้วแม่มีมันไว้ทำไม อ่าพี่ฟิล์มกด แม่บอกว่าอะไรนะ
แม่ไม่ชอบ
แม่ชอบไง
แม่โกหกถ้าแม่ไม่ชอบเนี่ยแม่จะมีไว้ทำไม เนี่ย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 เหนียงเนี่ยเหนียงเหนียง
เอ้ยชอบ
ถ้าแม่มีแม่ต้องชอบนะคะ
ทำไมพ่อไม่โดนอ่ะ
ใช่เนี่ยแม่โกหกเนี่ยแม่สะสมเนี่ยพ่อรู้แล้วสะสมมาหลายปีถึงจะมีได้ขนาดเนี้ย
โอ้
ตาน้องฟิว
ย
น้องฟิล
เอามือไว้ข้างใน
เดี๋ยวล็อกหน่อยนะคะ
โอ้ย
มันช็อตเหมือนโดนไม้ช็อตยุงอะ
อ่า อ่ะกดไว้ค่ะกดให้ทุกนิ้วนะคะ
จะจับหนู
อ่ะถามก่อน
คำถามเหรอเดี๋ยวพ่อถามน้องฟิลได้ป่ะเอาละครับคำถามที่พ่อจะถามน้องฟิลนะครับพ่อจะถามว่า
ค่ะ
น้องฟิลอยู่โรงเรียนอะแย่งขนมเพื่อนกินหรือเปล่าถึงได้อ้วนขนาดเนี้ย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคย
เป็นคำตอบสุดท้ายใช่ไหมไม่เคยนะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจับเท็จแตะแตะไว้ลึกๆน้องฟิลห้ามยกนิ้วขึ้นนะ
อ่า
ระวัง
อย่ามาลุ้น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 
อืม
กดไว้กดไว้กดไว้
อ้าว
อ้าวไม่ช็อตเหรอ
ไม่ชอบ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถามเพื่อนน้องฟิวที่โรงเรียนน้องฟิวแย่งหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ตาตาต่อไปตาใครเนี่ย
ตาพ่อ
ตาพ่อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
คิดคำถามรอเลยนะคิดคำถามรอเลยนะ
หนูขอ
ถามอะไรพ่อดีอ่ะ
อ่ะ
อุ้ยแป๊บคนก่อน
นี่เครื่องนี้มันเชื่อไม่ค่อยได้นะแต่พี่ฟิล์มมีแฟนเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวคุยกันยาว
พ่อคิดว่าตัวเองหล่อไหมคะ
โอ้โห ไม่ต้องถามพ่อหรอกใครเขาก็รู้ หล่อไม่หล่อหล่อสิ
เดี๋ยวเรา
หล่อนะ
โอ้ย
สอตู
โอ้ยโอ้ย อุ้ย
พ่อไม่หรอ
พ่อไม่หล่อ
ขนลุกเลยโอ้ยช็อตแล้วขนลุกเลย
พ่อไม่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเรา
ดีมาก
ก็ตอนแรกนายกับเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่หล่อ
เดี๋ยวพ่อขอถามเพื่อนนะถ้าพ่อไม่หล่อเนี่ยจะมีใครหล่ออีกในโลกเนี้ยฮะเนี่ย
ณเดชน์ไง
เยอะแยะ
หล่อเลยนะ
เยอะแยะ
อุ้ยช็อตซะขนลุกเลย
โอ้โห
คือฟิล์มก็เห็นว่าข้างเนี้ยเหมือนมันมันมีหลายมันมีสองโหมด
อุ้ย
แบบสั่นไงกับ
ไง
ครับ
ช็อต
อ๋อแบบสั่นกับช็อต
เราเล่นช็อตนะครับเราเล่นช็อตอ่ะตาต่อไปใคร
เราไม่เอาสั่นเหรอ
พี่ฟิล์ม
ฟิล์ม
พี่ฟิล์มนะครับอ่ะ
อุ้ย
ไม่กลัว
อะไร
โอ้โหเมื่อกี้พ่อโดนขนลุกเลย
เออเรากลัว
อ่ะอ่ะคิดคิดคิดคำถามก่อนถามพี่ฟิล์มว่าอะไรดีนะ
มันช็อตน่ากลัวมากเลยอ่ะ
คำถามนะเดี๋ยวพ่อขอตั้งคำถามแล้วกันพี่ฟิล์มอยู่ในห้องอ่ะเออชอบแกล้งเพื่อนเปล่าอ่า
แกล้งไว้เยอะ
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวให้พี่ฟิล์ม
แกล้งทุกชั่วโมง
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลอกหลอกหรือจริงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
แกล้งหรือเปล่าคะ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
แกล้ง
แกล้ง
แกล้งเพื่อนเหรออ่ะอย่างงี้เดี๋ยววันนี้กดรอไว้เลย
ยังเอ้ยกลัวช็อตมันช็อต
เอาแสดงไม่จริงเหรอ
เฮ้ยแกล้งนะแกล้งเอาโทรศัพท์ไปซ่อนเนี้ยบ่อยมากเลยอะ
อ้าวแสดงว่าเครื่องพัง
สงสัยเหมือนแบบมันจะช็อตแบบตรงกันข้ามกันมากเลยนะเนี่ยเอ่อ
เออใช อ่ะตาตาต่อไปตาใคร
อุ้ยแต่พ่อเล่นค้างมันก็ดื้อ
พ่อจะจับหนูนะ
อ่ะ
อ่ะจะถามอะไรแม่เดี๋ยวก่อน
อ่า
แม่คิดว่าแม่จะอ้วนขึ้นหรือผอมลงในความรู้สึกแม่
อ่ะกดแม่คิดว่าแม่จะอ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นนะ
อันนี้อันนี้แม่แม่โกหกเหรอพ่อรู้แม่อยากผอมใช่ไหมแม่พูดอย่างเงี้ยอ่า
อ่ากดอีกรอบ
ช็อตเลย
แม่อยากผอมแม่โก
มา
ต่อไปตา
หกนะ
แม่อะน้ำหนักคงตัวมาหลายปีแล้ว
ใช่ แม่อยากผอมใช่ไหม
ไม่ก็ประมาณนี้แหละอยากพอ
เน่ ตั้งแต่เรื่องเหนียงนะเราเนี่ย
โอ้ยชอบตรงนี้
อ่าตาน้องฟิว
เฮ้ยเหมือนกันนะแม่
ตาน้องฟิวใส่ไป
อุ้ยยังไม่ได้ช็อตเลย
ไหนล่ะไม่ใช่มันโดนนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเคลียร์เครื่องก่อนนะครับอ่าใส่มือไปเลยน้องฟิว
มันเหมือนมาสะ ไม่พ่อเหมือนพอมันโดนช็อตแล้วแล้วมันมาสถิตต่อ
อย่าจับนะ
ฮะอะไรอ่าอ่าอ่าวางไว้
ไงมันมันช็อต
อย่าจับ
กดกดกดให้หมดอ่ะ
ขยับอีกหน่อยลูกเดี๋ยว
เอ้ยพ่ออยากถามอ่ะน้องฟิวอ่ะมีเพื่อนผู้ชายมาจีบมั้งเปล่า
ไม่มี
เอ
มีไหมมีไหม
ไม่มี
อไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
อ่าถ้าไม่มีก็มั่นใจว่าไม่ช็อตแต่พ่อว่าไอ้เครื่องเนี่ยมันช็อต
เอามือ
มือมือแตะลงไปกดลงไปเลย
โอ๊ย
ฮะเครื่องเนี่ยพังเชื่อพ่อดิ
กาฟิลมีผู้ชายมาจีบแต่เด็กเลยเห
คือ
ไม่มี
รอ
น้องฟิวอ่ะพ่อมั่นใจอายุยังน้อยไม่มีหรอก
ไม่มี
แต่พ่อว่าต้องมีหนุ่มๆอ่ะมาแอบชอบแน่เลยตาต่อไปใครเนี่ย
อ๋อ
พ่อ
พอแล้วแหละ
อ้าวอีกแล้วเหรอแล้วตาพ่อนะครับตาพ่อเอ๊ะทำไมไวจัง
จะถามพ่อว่าตอนกลางคืนอ่ะพ่อขับมอเตอร์ไซค์เร็วหรือเปล่า
พ่อขับรถไม่ไหวนะ
จริงป่ะไม่ไม่
อืม
รีบๆตอบนะรีบๆตอบนะ
เร็วใช่ไหม
ก็ไม่เร็วพ่อขับปกติอยู่แล้ว
อ่
อ่ะ
อะไรคือเร็วดีกว่า
า
พ่อขับพ่อขับไม่เร็วพ่อขับช้าครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปส่งฟิล์มทีนี่โหฟิล์มจะปิว
อุ้ย
อ้าว แม่ว่านะเหมือน
พ่อขับไม่เร็วจริง
มันตรงข้าม
มันตรงข้ามมันมากเลย
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อขับมอเตอร์ไซค์พ่อขับช้าพ่อวิ่งอยู่ประมาณแปดสิบ
เนี่ย
จริงๆจริงแปดสิบถือว่าไม่เร็วนะ
ไม่ไม่ พี ซี เอ็กซ์ อะมันปิ้ว
ไม่ใช่มันเหมือนแบบถนนโล่งอะไรอย่างเงี้ยก็ร้อยหนึ่งร้อยนิดๆ
อืม อืม
แต่ว่าถ้ากลางคืนนะพ่อขับไม่เร็วเพราะว่าสภาพถนนมันมืดเห็นไหมเครื่องเนี่ยคือถูกต้องที่สุดแล้วนะ
งั้นพี่ฟิล์มก็มีแฟนเลยเนี่ย
ตาตาต่อไปของใครของใครของใคร
พี่ฟิล์ม
อ่ะพี่ฟิล์มมา
โอ้ยมันช็อต
เดี๋ยวคำถามเนี่ยถามเลยพี่ฟิล์มมั่นใจหรือเปล่าว่าจะเข้ามสี่สวนกุหลาบได้ ได้หรือไม่ได้มั่นใจหรือเปล่า
แป๊บนะ รู้สึกว่าใจหดไปนู่นเลย
โดนช็อตละงานนี่ตะโกหกเนี่ย
คิดว่าจะตอบมสี่นี่ได้ไหมใช่ไหม่
ใช ให้เครื่องตัดสินเลยดีกว่าอ่า
ได้หรือไม่ได้
ต้องได้
ต้องได้อ่าโอเคเดี๋ยวแม่
อ่ะกดมา
มั้ง
ถามใหม่ นะ คิดว่าได้ใช่ไหม
น่าได้แหละหรือเปล่า
ได้เลย สั่น
ได้
จะ
ขอให้เครื่องนี้ถูกต้องนะ
เนียง
ปริม
เนียง
อย่าง โอ้ดีใจดีใจแล้วโอ้ตอบได้อ่ะตามแม่ตามแม่
ไม่โดนช็อตไง
เฮ้ย
กลางคืนเนี่ยแม่นอนกลนหรือเปล่า
เงิบแน่อ่าแม่รีบตอบนะคะ
กลน
ดังไหมดังไหม
เอาก็กลนนั่นแหละดังไม่ดังไม่เคยได้ยิน
อ่า
ช็อตทีเหรอ เดี๋ยวจะ
เอ้าแม่ตอบถูกไงโอ้แม่ตอบ
นะ ยอมรับ
พ่อจะบอกว่า
ไม่กด
ถูกต้อง
ครอบครอบ
แม่แม่รับสารภาพไปเลยว่าแม่กลนแล้วมันก็ถูกต้องเออมันถูกต้อง มันถูกจริงๆด้วยนะ
ไม่เมื่อกี้ถามแม่ว่ากลดังไหมแม่บอกไม่เคยได้ยินเสียงตัวเอง
โอ้ เออ
อยากจะถ่ายคลิปไปดูมากเลย
แต่ว่าเนี่ยมันขึ้นสีเขียวแสดงว่าแม่นอนกลนแม่ก็กลนจริงๆด้วยแม่ยังยอมรับเลยเฮ้ยแม่นนะเนี่ยแม่นกว่าหมอดูอีกนะ จริงๆแล้วควรมีติดบ้านไว้นะแบบเอาไว้จับผิดกันนะครับตาต่อไปตาใครเนี่ย
น้อง
ตาน้อง
แล้ว
ฟิว
ฟิล
พ่อ
น้องฟิวไงน้องฟิวดิลูกอ่า
น้องฟิว น้องฟิวเสร็จแล้วก็พอแล้วก็จบค่ะ
ฮะอีกหน่อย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 
แค่นั้น
อ่ะใครอยากถามเลยน้องฟิวดี
ตัวจออีก
น้องฟิวอยู่บ้านชอบแกล้งพี่ไหม
ชอบ
ยอมรับค่ะชอบไหม
ชอบ
แกล้งเยอะไหม
เยอะ
มือสั่น ดึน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 วางไว้ดิวางไว้
เอ้ยเอ้ย วางไว้วางไว้
ดึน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 
แปลว่าไม่ชอบนะ
แปลว่าไม่ชอบ
เออ
เออ
แต่พ่อจริงนะเนี่ยเครื่องนี้จับผิดได้จริงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะพ่อไม่ค่อยเห็นน้องฟิวแกล้งพี่ฟิล์มนะ
หรอ
เออใช
เออ เฮ้ย่พ่อแม่เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่ต้องอยู่กันสองคนนี่จะแบบ
ไม่สิก็ก็คือเครื่องเนี่ยเขาบอกว่า
คมสุดยอด
โดยรวมไงพ่อแม่ไม่เห็นนะพ่อไม่เห็นจริงๆนะ
แปลว่าไม่ชอบนะ
เออน้องฟิวไม่ชอบแกล้ง
สรุปที่ถามไปเมื่อกี้เหมือนใส่ร้ายน้อง
ใช่ อ่าตาต่อไปพี่ฟิล์ม
หนูไม่เคยแกะ
พ่อ
อ้าวพ่ออีกแล้วเหรอ
ใช่พ่อคนสุดท้ายแล้วก็จบเกมแล้วค่ะ
โอ้โหเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตาสุดท้ายกันนะครับว่าเอ้ยยังไม่ตาสุดท้ายเดี๋ยววนไปอีกนิดดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ข้องใจอ่ะมันแม่นจริงป่ะ
โอ้ทำไมหนู
มา
มือชาแล้วอะเหลืองเลยอะ
ไม่โดนแค่รอบเดียว
น้องน้องฟิวโดนกี่รอบแล้วคะ
หลายรอบอะ ไม่โดนแค่รอบเดียวเอง
อ่ะเดี๋ยวเรามาทายกันอยากรู้อะไรถาม
ฟิวก็ไม่โดนกันหรอก
อืม
อับดุลเลย ฮะอ้าวไม่เล่น
นั่นนะคะนะคะ ตอนดึกๆพ่อชอบ กินข้าวกี่กล่องตอนดึกๆกี่กล่อง
ชอบกินข้าวตอนดึกๆแบบคนเดียว
หุ่นหุ่นพ่อ smart ขนาดนี้อ่ะพ่อไม่เคยกินข้าวกลางคืนอยู่แล้ว
อ่ะฟิล์มกดก่อน
เดี๋ยวมาดูในเครื่องนี้เจ๋งจริงว่า
แน่ แน่ใจว่าไม่กินข้าวตอนคืน
พ่อไม่กินกลางคืนไม่กิน
ไม่กินอ้าว
หลังหลังสี่ทุ่มแล้วพ่อไม่กิน
หนังไง
อ่ะจริงๆอ่ะหลังสองทุ่มพ่อก็ไม่เคยกินเดี๋ยวใคร
ต้องสองทุ่มดี
อ่ะ
ดูโอ๊ย
วัน
เคยจริง
ไม่วันก่อนก็โจ๊ก แล้วก็น้ำเต้าหู
เฮ้ย
้สปาเกตต้
ๆข้าวต มีข้าวต้มข้าวต้ม
สเต็กข้าวต้ม
เป็นไฟ
ก๋วยเตี๋ยวข้าวกล่องเซเว่น
เป็นไฟ
อยากจะบอกว่า คือทั้งหมดนี้พ่อกินเหรอ
กิน
กิน
เฮ้ยเครื่องนี้มันแม่นนะเนี่ยโอ้โหช็อตสะดุ้งเลย
ไม่พอ พอแม่ฟิล์มฟิลนอนแล้วเขาก็จะออกไปซื้อนะคะแล้วก็กิน
โอ้
ใช่
คนเดียวดูหนังไปด้วยโห
แล้วเมื่อคือแล้วตอนตื่นมาก็จะเห็นกล่องข้าว
โอ้ เนี่ยเนี่ยแบบขนาดพ่ออุตส่าห์โกหกแล้วพ่อไม่เคยมันก็ช็อตแสดงว่ามันรู้ชีวิตจริงพ่อแกล้งไปงั้นแหละ
เนี่ย ไม่ พ่อไม่เคยครั้งเดียวแต่หลายครั้ง
โอ้โหทุกวันเลยแหละ ตาต่อไปของใคร
พี่เฟรม
แม่
พี่เฟรม
อ่าพี่ฟิล์มก่อน
อุ้ยมันยังช็อตอยู่เลย
เออเอาเลยเอาเลยคำถามพ่อพ่อจะถามเนี่ยโอ้โห
เอา soft ๆหน่อยนะ
เอา soft ๆใช่ไหมพ่ออยากถามว่า เวลาพี่ฟิล์มเข้าห้องน้ำเนี่ยเคยลืมล้างก้นหรือเปล่า
โอ้
อ่า
ไม่เคยนะ
อ่าเดี๋ยวดูกัน
ตอนตอนอื้อหรืออะไร
เอาไม่รู้อ่ะลืมหรือเปล่าไม่เคย
ลืมไหมลืมไหม ไม่ลืมเหรอ
ไม่น่าลืม
อ่าไม่ลืมดูกันเพราะเมื่อกี้
ลืม
ลืมตอนไหน
มันต้องมีมั่งอ่ะจริงๆ
ก็น่าจะเป็นตอนเด็กๆแล้ว
ไม่ลืมล้างก้น
เครื่องนี้มันชักจะเชื่อไม่ได้แล้ว เอ้ยแต่มีส่วนนะเมื่อกี้พ่ออุตส่าห์โกหกตั้งใจโกหกเลยนะว่าว่าพ่อไม่กินข้าวนะมันก็ช็อตจริงๆ
เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะเป็นคนถามค่ะตอนสุดท้ายของพ่อนะคะคือว่าตอนกลางคืนพ่ออาบน้ำหรือเปล่า
ทุกคืน
ไม่อาบ
ไม่อาบ
อาบ อาบพ่ออาบน้ำทุกคืนจริงๆอาบ
เอากดก่อนกดก่อนอ้าว
อาบไหม
อาบอาบทุกคืนไม่เคยพลาด
เดี๋ยว
อ่า
ดูดูดู ถ้าไม่ช้อนนี่เดี๋ยวจะทุบเครื่องทิ้งแล้วนะคะ
เฮ้ยแต่เราบริสุทธิ์ใจเราจะกลัวทำไม
เออ เอ้า
แบตหมด
ฮะ
อะไรอ่ะ
อาบ เฮ้ยพ่ออาบนะจริงๆฮะ
ทุบเครื่องทิ้ง
ทุบทิ้ง
พ่ออาบ
จุ๊บสักทีจุ๊บสักที
ฮะจุ๊บมาสักที พ่ออาบพ่ออาบพ่ออาบถึงจะไม่ทุกคืนอ่ะก็บางคืนแหละ
จริง
จะบอกเหตุผลไง
คือละครึ่งขัน
ไม่พ่อก็อาบบ้างไม่อาบบ้างนะแต่เพราะว่าเครื่องนี้มันเริ่มมั่วแล้ว เพราะว่าบางทีแบบทำงานดึกนะครับตัดคลิปดึกพ่อก็ไม่ไหวบางทีก็หลับคาโต๊ะหรือว่านอนตรงโซฟานะครับแต่เช้ามาพ่อก็อาบไงเออก็อาบอ่ะเออก็อาบนี่ไงมันก็ถูกต้องนี่ไง
อะไรอ่ะแม่ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็สนุกมากเลยนะครับก็คือสรุปว่าพี่ฟิล์มมีแฟนนะเดี๋ยวพ่อต้องไปเช็ค
ค่ะ
หลังจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเช็คกันหน่อยละนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูแบบว่า
นะก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย